วันนี้ผมมารับหน้าที่เป็นไรเดอร์ส่งของให้ลูกค้า ดูจาก GPS แล้ว ก็ไม่น่าจะไกลนะ ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง รีบไปส่ง เดี๋ยวอาหารเย็นหมด เลยสี่แยกนี้ไป สี่แยกข้างหน้าซ้ายมือ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ก็ไม่ได้ไกลมากนะ ลูกค้าไม่มารับเองล่ะ แต่ก็ไม่ได้สิ เดี๋ยวเราตกงานถ้าลูกค้ามารับเอง ไฟแดง จอด จริงๆรถก็ไม่มีนะ ซ้ายมือขวามือ เอาไฟเขียวแล้ว หยุดตรงนั้นเลย หยุดก่อนเลย อะไรครับคุณตำรวจ ยังไม่รู้ตัวอีก ขับผ่าไฟแดงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวนะคุณตำรวจเมื่อกี้มันไฟเขียวแล้ว ผมดูดีแล้วนะ ซ้ายขวาก็ไม่มีรถเนี่ย เถียงตำรวจเราไปอีกกระทงหนึ่งเลย เดี๋ยวนะป้ายทะเบียน ปรับแต่งป้ายทะเบียนด้วยใช่ไหมเนี่ย รถสีอะไร สีไม่ตรงตามมาตรฐาน เข็มขัดก็ไม่คาด ขับยังไงเนี่ย ฮะ เอาคุณตำรวจ ผมมาส่งของแค่นี้เอง ยังจะเถียงอีก3กระทงไป ยางลมเติมบ้างไหม ไปอีก1กระทง ยางแบน ไฟหน้าเปิดทำไม ตอนเช้าปิดด้วย กระจกสองข้าง มันไม่มีกระจก โดนไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวก่อนสิคุณตำรวจ มันไม่มีรถเลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้ผ่าไฟแดงด้วยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยรถมันไม่ได้มีเลยคุณตำรวจ ผมก็ไม่ผ่าไฟแดงด้วยเมื่อกี้ ผมขี่มาดีๆเนี่ย ไฟมันเขียวแล้วเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหม คุณตำรวจไม่เชื่อผม หยุดแล้วลงมาจากรถเลย แกสร้างอันตรายคนอื่นเมื่อกี้ แกขับรถไปมา แล้วเถียงตำรวจด้วย แกโดนมันทั้งหมด10ข้อหา อัตราโทษของแกสูงมาก แกถูกส่งไปเรือนจำที่อันตรายที่สุด ไปเดี๋ยวนี้ ไม่นะ เราถูกส่งมาที่ไหนเนี่ย นี่มันคุกอะไรกัน คุณตำรวจเมื่อกี้ทำไมใจร้ายอย่างนี้ไม่ฟังเราเลยเพื่อน ออกไปยังไงเนี่ย โอ้โหแมงสาบ เอ้าเพื่อน จะออกมาจากที่นี่เหรอ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เราไม่ยอม เราไม่ได้ทำผิดสักหน่อย เราไม่ผิด เราไม่ยอม เราต้องหนีไปให้ได้ โอเค เพื่อนมาเร็ว ไปด้วยกัน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้กระโดดมานี่ มันรอดมาได้ นั่นแหละ แล้วค่อยเดินมา แล้วค่อยเดินมา ดีมาก โอเค ข้างล่าง ระวังด้วยนะ มันมีหนาม กระโดดลงไป โอ้โห มันใช่คุกเลยเนี่ยที่นี่ มีก็โอ้โห นั่งดีกว่า ไปทางไหน ไปทางไหน เรากลัวอย่าทิ้งเรา ทำไมเราต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย จะไปส่งข้าวให้ลูกค้า โอ้โห ข้างหลัง เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ลงไป ลงไป ลง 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 ลงสิ ลง <laughs> โอ้ย เกือบ อ้าวเพื่อน อ๋อ ต้องดึงก่อน โอเค โอเค ถึงแล้ว ไปต่อ โอ้ ดึงอีกแล้วเหรอ ดึงเพื่อโหลดใหม่ โอเค ด้านนี้ ด้านนู้น ด้านนู้น อีกนิดนึง ข้างหน้า ถึงแล้ว นี่อะไรเนี่ย ขึ้นไปข้างบน โอ้โห ไฟช็อต ไฟช็อต ดูข้างบนดีๆ ดูข้างบนดีๆ เอาเพื่อนโดน ใจเย็นเพื่อน ตรงนี้ไม่ต้องรีบ เราต้องออกไปให้ได้ ไม่ยอม Don't get too close เฮ้อ โอ้โห อย่าเข้าใกล้อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าเข้าใกล้ โอ้โห อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้ อย่าเข้าไปใกล้เขา ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดแล้ว นี่มันไม่ใช่คุกแล้วมั้งเนี่ย อะไรก็ไม่รู้แต่ไม่หมด ส่งเรามาที่ไหนก็ไม่รู้ คุณตำรวจ Do not enter ห้ามเข้า อ่ะ ไม่เข้าก็กลับ <laughs> กลับก็ไม่ได้ หรือว่าไปด้านนู้น ตรงนี้เขาบอกห้ามเข้า ให้ปีนเชือก เชือกไหน เชือกไหน ใครเดินมา เสียงคนเดิน อ๋อ นี่ไงคุณตำรวจ แล้วให้ปีนเชือกไหนล่ะเชือก โอ้โห เชือก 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 โอเค โอ้ย กว่าจะไปได้ ไปไหนอีก นี่มันคุกที่ไหนเนี่ย เกิดมาไม่เคยเจอ มันตั้งอยู่ที่ไหนในเมือง โอ้ย ที่ซักผ้า Find a pickaxe อ๋อ หา pickaxe หา pickaxe ก่อน pickaxe อยู่ไหน pickaxe pickaxe อยู่ไหน อ๋อ โอเค ทุบแล้ว ทุบอีก ทุบอีก ด้านนี้ อ่ะฮะ โอ้ย ทุบได้หมดเลย โอ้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  เดี๋ยวสิ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อันนี้ปิด ผิด อันนี้เหรอ โอเค โอ้โห ทางออกอยู่ไหน อ๋อนี่ไงโอ้ยกว่าจะเจอ ออกมาหรือยัง Get to the roof vent ไปที่หลังคามาอีกแล้ว หลังคาตรงนู้นโอ้โห โอ้ยไกลมากไกลมาก ไกลมาก โอ้โห jetpack มา บินไปเลยดีกว่า โอเค แกตามมาไม่ได้หรอก อ่ะฮะ Find the switch หาสวิตช์อีก อันไหนนี่เหรอ นี่ไงดึง เปิดแล้ว แล้วกลับเข้ามาข้างในทำไมเนี่ยบินออกไปก็จบแล้วเนี่ย Choose wisely เลือกให้ดี โอ้โห ขวาร้ายซ้ายดี อ่ะ เฮ้ยถูกเหรอ เราโดนขังตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ Find the key card key card key card อยู่ไหน นี่มันห้องที่เราอยู่เมื่อกี้ อ๋อเราต้องเปิดทุกห้องก่อนหรือเปล่า แต่มันปิดไปแล้วจะเปิดยังไง หาคีย์การ์ดก่อน คีย์การ์ดอยู่ไหนอ๋อนี่ไง นี่ อย่าเหยียบสีเขียวๆน่าจะเป็นสารพิษ คีย์การ์ดมาอีกแล้ว พุ่งไปเลย โอ้ กดปุ๊บมาปั๊บ วิ่งทางตรงวิ่งทางตรง เปิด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  รีบไปโอ้โหกลิ้งไป โอ้ตกคู ระวังเลเซอร์อ้าวเดี๋ยวก่อน เรามีอันนี้อยู่ <laughs> พุ่งตรงไปเลย พุ่งตรงไปเลยเป็นไง พุ่งไปเลยพุ่งตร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 งไปเลย ไปอย่างด่วนไปอย่างเร่งด่วน <laughs> โอเค use the trap อ่าฮะ ปิดไม่ได้ด้วย ขึ้นข้างบนได้ไหม พุ่งตรงไป โอ้โดนอยู่ดี โอ้ตำรวจมา เข้าใจแล้วลากเขามาก่อน ทีนี้เราอะ ขอดับเอง Let escape หนีทางไหน respawn ไม่ respawn อะหนีทางนี้เหรอ ลงไปใช่ไหม เอา อ๋อ respawn อันนี้หรือเปล่า respawn รถ นี่ไง โอ้โห ไปละกลับบ้านละ แล้วไม่ต้องเจอกันอีกนะ คุณตำรวจ เดี๋ยวเราต้องคุยกัน ผมบอกแล้วผมไม่ได้ทำผิด ผมขี่มามันก็ไฟเขียวแล้ว จะมาจับผมได้ยังไง เอาแต่ผ่านเย้ กลับบ้านได้แล้ว